ก็ต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Top C4 นะครับผม คลิปนี้เรามาแปลกกันนิดหนึ่งฮะตอนนี้เราอยู่กันในเกมHorrorfield นะครับผมเป็นเกมแนวปั่นไฟหนีฆาตกรเหมือนกับ Dead by Daylight นะครับผมแต่ จะแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆนะครับผมคือ Dead by Daylight เนี่ยจะจับคนไปแขวนใช่ไหมแต่อันนี้จะจับคนขังกรงนะครับผม โอเคตอนนี้ก็พอดีว่าเมื่อวันสองวันที่แล้วมีคนคนหนึ่งมาคอมเมนต์ใต้คลิปเป็นคลิปเก่านะครับผมเป็นคลิปที่เมื่อก่อนเนี่ยผมเคยทำคลิปแนะนำเกมไงแล้วผมก็แนะนำเกมนี้ไปแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์บอกว่าเคยเล่นแล้วหัวร้อนแล้วทีนี้ผมเห็นแล้วก็ รู้สึกคิดถึงเกมนี้ขึ้นมาก็เลยมาเล่นให้ดูนะครับผม เผื่อใครสนใจอยากจะลองเล่นดูก็ไปโหลดกันได้นะครับผมชื่อเกม Horrorfield นะครับผมพิมพ์ไปใน Play Store ได้เลยนะครับผมว่า Horrorfield นะครับผม ตอนนี้นี่เป็น ID เก่าผมนะคือ ID ผมเลิกเล่นเกมนี้ไปประมาณปีกว่าๆปีเกือบ2ปีแล้วมั้ง ID เก่าผมก็ยังอยู่นะครับผมและของผมก็ยังอยู่เหมือนเดิมเลยครับผมของโคตรเยอะ ถ้าเกิดของเรามีเยอะขนาดนี้เราจะเล่นง่ายมากๆครับผมนี่ ตามนี้นะครับผมของที่ผมมีนะตอนนี้ผมเล่นง่ายมากๆเลยผมมาเล่นให้ดูดีกว่าเผื่อใครสนใจนะครับผม ผมจะเล่นเป็นไอ้แจ็คแล้วกันผมชอบไอ้นี่มากมันวิ่งเร็วดีนะครับผมไม่มีอะไรมากวิ่งเร็วดีน้องคนนี้ก็น่ารักนะครับผมนี่รักษาเร็วครับผมเลเวล10เองนะครับผมแต่แจ็คเลเวล20แล้วไป ลุยเลยดีกว่าจะมี2ฝั่งนะครับผมจะมีฆาตกรกับผู้เอาชีวิตรอดนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมมาเล่นเป็นเอาชีวิตรอดก่อนแล้วกันผมชอบเล่นฝั่งเอาชีวิตรอดนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมมาเล่นเป็นฆาตกรให้ดูแล้วกันนะครับ โอเคตอนนี้ก็รอก่อนไม่รู้ว่าตอนนี้มันอัปเดตไปถึงขนาดไหนแล้วนะว่ามีคนเข้ามาบ้างหรือยังว่าเมื่อก่อนเล่นนั้นมีแต่บอทนะครับ รอบนี้เปลี่ยน นี่ Temple ผมก็พอจำไอ้นี่ได้ลางๆนะ โอ้โหกระตุกว่ะแหลกว่ะเฮ้ยโทรศัพท์ไม่ไหวนะ โอเคผมก็ยังพอจำพื้นที่ได้ที่วางเครื่องปั่นไฟได้ลางๆนะ แมปมันก็จะเหมือนเดิมนะแต่ว่าพื้นที่วางเครื่องเนี่ยมันก็จะ สลับกันไปนะครับผม มาช่วยกันซ่อมนะถ้าช่วยกันซ่อมจะเร็วนะครับ ยิ่งคนซ่อมเยอะเท่าไหร่ยิ่งเร็วเท่านั้น ใครโดนตีวะ ให้คอยฟังเสียงหัวใจไว้นะถ้าเสียงหัวใจเต้นเต้นรัวๆแสดงว่าฆาตกรอยู่ใกล้นะครับ เรียบร้อยเพื่อนโดนขังไปแล้ว ยังไม่โดนยังไม่โดนยังไม่โดน เรียบร้อยโดนขังไปแล้ว กงอยู่ขวามือเดี๋ยวผมไม่ไปช่วยเพื่อนดีกว่าวะ โอเค นี่ไงกงนี้ช่วยเพื่อนก่อนเร็ว เอาแต้มหน่อย เฮ้ยวาบ ช่วยดิ เนี่ยผมถ้ามีของมันจะเล่นง่ายอย่างนี้นะครับผม สำหรับคนที่หัวร้อนก็พยายามนะสู้ๆแล้วกันนะครับผมเล่นเก็บของไปเรื่อยนะครับผม เฮ้ยไอ้อ้วนตัวใครตัวมันละโว้ยกูไปแล้ว ไม่รอดแน่มึงอะ โอ้โทรศัพท์ผมเก่ามากเลยตอนนี้เล่นไม่ได้แล้วเล่นไม่ไหวแล้วเอ้ย energy drink เอ้ยติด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 จิบหาย โอ้ชิตกูไปแล้วโทรศัพท์กระตุกจิบหายเออกระเพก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 ครับผมกระเพกกระเพก โทรศัพท์ไม่สู้แต่กูยังสู้เอ้ย วิ่งกลับกูลนมานี่แล้วเปิดประตู ปิดประตู มานี่ฮิวตัวเองก่อน เฮ้ย โอ้โหผมใช้ของไปเยอะมากแล้วเนี่ยตอนเนี้ย โอ้โห แหวนยังรีไม่เสร็จว่ะและ Energy ก็ยังรีไม่เสร็จด้วยผมต้องเล่นแบบ safe หน่อยละ ทางนี้ทางนี้ พอจำ map ได้ลางๆว่ะ ทางนี้ทางนี้ทางนี้อ้าวเสร็จเฉยเลยกูมาทางนี้แล้วกูไปแล้ว ไม่อยู่แล้วครับ เดี๋ยวไม่นี่แจ็คไม่นี่ไม่นี่ไม่นี่ ช่วยกันเปิดประตูก่อน เอ้ยติดอะไรวะกูติดอะไรของกูเนี่ย เปิดก่อนเลยถ้าเราเปิดประตูเนี่ยมันจะบอกนะมันจะบอกตำแหน่งว่าประตูไหนถูกเปิดนะครับผมแล้วฆาตกรมันจะตามมาถูกนะครับ เดี๋ยวผมเปิดประตูไว้ก่อนแล้วกันแล้วค่อยไปช่วยเพื่อน นี่ โอเคหัวใจผมนิ่งไปแล้วแสดงว่า ฆาตกรอยู่ไกลเรานะครับผมแต่ถ้าเกิดมันเต้นถ้ามันเต้นยิ่งถี่เท่าไหร่ยิ่งอยู่ไกลเท่านั้นนะครับผม เสร็จแล้วโอเค Energy Drink กับแหวนผมมันรีเสร็จแล้ว ผมจะไปช่วยเพื่อนก่อนแล้วกันเอาแต้มหน่อย เอาไอ้อ้วนก่อนเลยช่วยอ้วนก่อนเลย ไอ้อ้วนจะตายแล้วนะถ้าแสบสีแดงเต็มเมื่อไหร่เพื่อนตายทันทีนะครับ เชื่อถ้า ไม่ใช่เรานะมันไม่มาช่วยหรอก หลงทางว่ะทางนี้ <laughs> หลงทางเฉยเพื่อนจะไม่รอดตรงนี้แหละ ไอ้อ้วนอยู่ไหนไอ้อ้วนก่อน อ้วน เอาตายไปแล้ว รอดครับผมกูไปแล้ว รอดไหมนะ อุตส่าห์มาช่วยเฮ้ยถ้าไม่รอดก็อ้าวเรียบร้อย เอาไงดีเรียบร้อยตายไปแล้วครับผมเหลือไอ้แจ็คแล้วทีเนี้ย แจ็คเหลือมึงกับกูแล้ว เพื่อนตายไปแล้ว เหลือมึงกับกูแล้วเหลือมึงกับกูแล้วเรียบร้อย ถ้าเราออกเลยเพื่อนก็ตายนะครับเอาไงดี ถ้าผมโดนไล่ผมจะออกเลยแล้วกัน ว้ายไม่ทันขาดคำ สับตีนหมาวิ่งทางนี้กูไปแล้วโชคดีเพื่อน โอ้ เรียบร้อยครับผม การเป็นคนใจดีก็ใช่ว่าจะดีเสมอไปนะผมเมื่อกี้เนี่ย ผมนี่เป็นหลายครั้งมากเลยแบบเป็นคนดีแล้วตายเองเนี่ย ผมเป็นบ่อยมาก เดี๋ยวรับของแป๊บนึง โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวรอบนี้เราจะเป็นใครดีเอาไอ้แจ็คเหมือนเดิมนี่แหละเดี๋ยวรอบหน้าเขาเล่นคนอื่นนะครับ โอ้ เปลี่ยนแผนที่ใหม่ว่ะโอเคสวย โอ้โหเปิดฉากมาก็ใช้ของเลยเหรอ รีบไปไหนนะพ่อคุณ โอเคหัวใจเรายังไม่เต้นแสดงว่า มันยังไม่อยู่ใกล้เราฮะถ้าเลเวลเราต่ำๆเนี่ยศัตรูไม่ใช่ศัตรูดิตัวเราอ่ะมันจะแหกปากบ่อยมากนะมันจะสติแตกบ่อยมาก แต่ถ้าเราแบบเลเวลสูงๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยแหกปากนะครับผม หนึ่งเครื่องเท่าที่จำได้น่าจะมีตรงนี้อีกเครื่องหนึ่ง ในบ้านในบ้านในบ้าน เอาเสร็จแล้วเหรอ ไวจริงๆเพื่อนไวจริงๆอ้าวเสร็จแล้วอีกสองเครื่อง ไอ้อ้วนน่าจะซ่อมนะไอ้อ้วนจะซ่อมเครื่องเร็วนะครับผมความสามารถพิเศษ ของตัวละครนะครับผมมันจะซ่อมเครื่องเร็ว นี่เครื่องนึงซ่อม เขาดูนะโอ้โหให้โคตรซ่อมโคตรเร็ว เนี่ยถ้าเราเวลเราสูงๆเนี่ยจะเล่นง่ายมากๆเลยผม โปเชเลยหนึ่งเครื่องไป เอ้ยไอ้อ้วนทั้งหมดแล้วผมซ่อมหมดแล้วเพื่อนทางนี้เร็ว นี่เรามีทางเดินเป็นของตัวเองครับผมเราจะไม่ตามไอ้อ้วนไป ในนี้น่าจะมีสองเครื่องเสร็จไปแล้วหนึ่งเครื่อง เราเดินทับลายไอ้อ้วนบนเนี่ย โอ้ฆาตกรใช้ของรัวๆเลยยังไม่มีใครโดนตีเลยเนี่ย แสดงว่าฆาตกรนี่แบบ ต้องพึ่งของรัวๆเลย เอาละเครื่องระเบิดแล้วถ้าเครื่องระเบิดเนี่ยมันจะบอกตำแหน่งของฆาตกรแล้วนะโหระเบิดรัวๆเลย มันมาหาเราแน่ เอ้า แม่สาวสวยของเราโดนไปแล้วครับผม แต่แค่บาดเจ็บนะบาดเจ็บอยู่ไหนวะเดี๋ยวเราไปช่วย เครื่องสุดท้ายเสร็จแล้วสวย ประตูก่อน ทางนี้ทางนี้ทางนี้นี่ ชืบโอ้โหไม่มีใครมาเปิดกับเราเลยวะ ไม่กลัวฮะเรามีแหวนอยู่เรากลัวอะไร เปิดเลยชิวๆชิวๆครับผม ไอ้อ้วนโดนแล้ว อ้าวออกมาแล้วแสดงว่าเปิดฝั่งนู้นโอเค เปิดชิวๆครับผมหัวใจยังไม่เต้นเลยอะแสดงว่าศัตรูอยู่อีกฝั่งเลยอะ เพื่อนออกไปแล้ว เรียบร้อยผมรอด4สวย ตอนนี้รอดแบบสวยๆเลย เรียบร้อย โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างครับผมกับเกม Horrorfield ถ้าใครสนใจก็สามารถไปโหลดเล่นกันได้นะผมที่ Play Store นะครับผมให้ดาวหรือยังไม่ให้ โอเคมีไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาเล่นเป็นฆาตกรให้ดูแล้วกันนะครับผมฆาตกรก็มีของอยู่เยอะเลยผมไม่ค่อยได้เล่นฆาตกรนะผมไม่ค่อยชอบเล่นฆาตกรเท่าไหร่ ส่วนมากผมมักจะเล่นเป็นผู้เอาชีวิตรอดมากกว่านะครับ เดี๋ยวเปิดช่องทำของบ้างก็ดีเว้ย นี่ครับหินสองนี่เลยสองช่องเลย โอเคผมมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายส่วนคลิปของ Wasteland เดี๋ยวผมทำให้นะครับผมเดี๋ยวผมรีวิวบ้านให้ดูแล้วก็หลายๆอย่างตอนนี้กำลังฟาร์มอยู่นะครับผมกำลังเร่งฟาร์มอยู่ฮะ โอเคฮะผมแค่นี้แหละไปแล้ว